안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของชาวเนติเซนเกาหลีที่ออกมาตั้งคำถามกันนะครับกับแบรนด์เครื่องสำอางนั่นเอง ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยก็ได้มีการปล่อยคลิปออกมานะครับพร้อมกับถามคนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยว่า Guess who แขกรับเชิญสุดพิเศษเนี่ยจะเป็นใครนะครับ ใครที่จะได้มาร่วมงานกับแบรนด์เครื่องสำอาง Chipi หรือว่า cipicipi นั่นเองนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่านชื่อแบรนด์ถูกหรือเปล่าใครที่รู้เนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ในคลิปเนี่ยความยาวไม่มากเท่าไหร่ ก็จะเห็นเป็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เดินมา แต่ว่าไม่ได้เห็นอะไรชัดเจน แต่ดูจากรูปร่างโครงหน้าจากเงาแล้วเนี่ยแฟนๆก็มีการตั้งคำถามขึ้นมานะครับว่า guest คนนี้เนี่ยของทาง cipicipi นั้นจะเป็นใคร ดูจากเงาแล้วเนี่ยหลายๆเสียงเลยนะครับคอมเมนต์ว่าเป็น KARINA จาก aespa หรือเปล่า ชาวเนติเซนเกาหลีเขาบอกว่าเงาเนี่ยเหมือน KARINA เลย รูปร่างก็เหมือน KARINA จมูกก็เหมือน KARINA นะครับหลากหลายคอมเมนต์มากๆบางคนก็บอกว่าฉันเนี่ยเป็นแฟนคลับ KARINA ฉันฟันธงเลยว่าใช่ KARINA aespa แน่นอน บางคนก็บอกว่าฉันเนี่ยไม่มั่นใจแต่ดูแล้วเนี่ยยังไงก็ใช่ KARINA บางคนเนี่ยก็บอกว่าเป็น KARINA หรือเปล่า แต่ว่าในตอนนี้ KARINA เนี่ยตัดผมสั้นอยู่นี่ ถ้าเป็นการ comeback ครั้งใหม่ แต่ว่างานนี้อาจจะถ่ายไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้ ดังนั้นถ้าหาก KARINA จะผมยาวเนี่ยก็ไม่ผิดท่านว่าเป็น KARINA แน่นอน หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าเป็น KARINA กันมากๆเลย แต่ว่าก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่บอกว่าผู้หญิงคนนี้เจ้าของเงาสวยๆเนี่ยน่าจะเป็น SAKURA จาก le sserafim หรือเปล่า เพราะว่ามีเค้าโครงที่เหมือนกับสาคูมากๆเลย จะใช่พี่สาไหมนะครับ หลายๆคนก็บอกว่ายังไงก็เป็น SAKURA เพราะว่าตอนนี้เนี่ย SAKURA ผมยาวแล้วด้วย และหุ่นเอยใดๆเอยก็เป็น SAKURA มากๆ ถ้าเป็นแบรนด์นี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับ SAKURA มากกว่าหรือเปล่า แฟนคลับของ SAKURA เนี่ยก็ต่างฟันธงว่าเป็น SAKURA เหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไม่มีใครรู้เลยว่าเจ้าของเงาคนนี้เป็นใคร บางคนก็บอกว่าเป็นคนอื่นหรือเปล่า หลายๆ คนก็พูดไปนะครับว่าเป็นใครกันบ้างนะ ยังไงเอ่ย ใครกันแน่ที่จะเป็น guest คนนี้ของทาง cipicipi และทุกคนเนี่ยเห็นเงากันแล้วคิดว่าเป็นใคร หลายเสียงบอกเป็น KARINA ส่วนใหญ่เลยนะครับ ทุกคนคิดว่าใช่ KARINA aespa หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นสาคูจาก le sserafim มาคอมเมนต์เดาๆกันได้เลย หรือว่าใครเนี่ยที่เห็นจากเงาแล้วคิดว่าน่าจะเป็นไอดอลคนอื่นศิลปินหญิงคนอื่นก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้เอาไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย หากว่าเฉลยแล้วเจ้าของเงาเป็นใคร เราจะมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบกันแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ อันยอง